สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชาวเน็ตเฉลยแล้วสาวปริศนาควงเวียร์เช่ารถ หลังลือเป็นสาเหตุเลิกเบลล่า ที่แท้คือนางเอกดังร่วมช่อง หลังเพิ่งได้ร่วมงานกับหนุ่มเวียร์ในละครล่าสุด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวช็อกวงการบันเทิงและแฟนคลับเป็นอย่างมาก เมื่อพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และนางเอกสาวเบลล่าราณีได้ลดสถานะจากคนรู้ใจเหลือเพียงแค่พี่น้อง ปิดตำนานรัก 9 ปีทำให้แฟนคลับต่างรู้สึกเสียดายที่รักครั้งนี้ต้องจบลง เพราะทั้งคู่เป็นที่รักของคนรอบข้าง อยากให้ครองรักกันยาวนานกว่านี้ โดยเพจเจ๊มอย 108 ได้ออกมาโพสต์ระบุว่า พี่บอยวันบันเทิงออกมาคอนเฟิร์มว่าเวียร์เบลล่าเลิก ว้าเขินจังบรู อีกคน move on แล้วแต่ไม่บอกว่าใคร งั้นเต็นท์รถเช่าที่คอนเฟิร์มว่าเห็นเวียร์เบลล่ามาเช่ารถด้วยกันก็โป๊ะสิเอ้า สรุปพี่เวียร์ไปกับใคร ปรองั้นต่อไปเรียกกูว่าแฮชแท็กอีพิมเมียพี่เวียร์ ล่าสุดทางด้านชาวเน็ตก็ได้ออกมาเฉลยแล้ว ล่าสุดทางด้านชาวเน็ตก็ได้ออกมาเฉลยแล้วว่า คนที่ไปเช่ารถกับหนุ่มเวียร์คือนางเอกสาวพระพาย นางเอกช่อง 7 ที่เพิ่งได้ร่วมงานกับหนุ่มเวียร์ในละครเรื่องกรงน้ำผึ้ง และอาจจะเป็นการเช่ารถเพื่อเข้าฉากถ่ายละคร ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวแต่อย่างใด ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ ขอบคุณครับ